ยอดวิถีแห่งปีศาจบทที่ สี่สิบแปด เงาอรชร หก ดาบสั้นเล่มเล็กนี้ถึงกับฟันกำแพงไม้สองแผ่นจนแหลกติดต่อกันทั้งที่เป็นกำแพงไม้ที่ทำจากไม้ชนิดพิเศษดาบยังมีอานุภาพหลงเหลือฟันใส่ร่างคนเสื้อขาว แควก เสียงที่เหมือนผ้าถูกฉีกขาดดังขึ้นลู่เซิ่งสองตาเป็นสีแดงเต็มไปด้วยสายเลือดผ่าคนเสื้อขาวออกเป็นสองท่อน ตัวดาบหมุนเสียงโครมเมื่ออาศัยสภาวะฟันโต๊ะไม้ด้านข้างออกเป็นสองส่วน เขากวาดตามองห้องแวบหนึ่งลมปราณวิชาทอมิลพิฆาตทั่วร่างโคจรด้วยความเร็วสูงสำนึกดุร้ายบ้าคลั่งซัดสาดต่อเนื่องในทรวงอกกลับระบายไม่ออก เปรี้ยง โต๊ะแปดเซียนที่ขวางทางถูกเขาถีบกระเด็นชนใส่กำแพงจนพังลงมาแต่เขายังรู้สึกว่ามีคนแอบมอง หาที่ตายลู่เซิ่งกระชากเสียงใช้วิชาดาบพยัคฆ์ดำในกระบวนท่าพยัคฆ์พิฆาตฟันออกไป ไสหัวออกมา ประกายดาบกระแทกใส่กำแพงด้านหน้าเขาเหมือนสายฟ้าแลบในเสียงคำรามของพยัคฆ์ดำเกิดเสียงกัมปนาท ตูม กำแพงครึ่งหนึ่งถูกลู่เซิ่งที่มีวิชาทมิฬพิฆาตเสริมกระแทกแหลกในกระบวนท่าเดียวกลายเป็นแผ่นไม้สีดำนับไม่ถ้วนกระเด็นออกไป ด้านหลังกำแพงแผ่นที่สามซึ่งถูกกระแทกแหลกลงสตรีกระโปรงขาวผมยาวปิดหน้าโผล่ขึ้นมาด้านหน้าเขา เงาร่างของซ่งเจิ้นกัวกับจวินเอ๋อขดอยู่ที่มุมจ้องมองนางด้วยใบหน้าสิ้นหวังหวาดกลัวตอนนี้กลับอึ้งไปเพราะลู่เซิ่งทะลวงเข้ามา ทั้งสองคนงงงันก่อนรอจนจดจำลุ่งได้พลันยินดีมองเขาที่คล้ายเทพจุติโถมจะตัวใส่สตรีกระโปรงขาว ซ่งเจิ้นกัวกำลังจะลุกขึ้นเข้าไปใกล้กลับถูกจวินเอ๋อดึงตัวไว้ ไม่ถูกต้องรอไปก่อนมุมปากจวินเอ๋อมีเลือดไหลไม่ทราบว่าบาดเจ็บได้อย่างไรแต่ตางามขณะนี้จ้องมองลู่เซิ่งรู้สึกได้ชัดเจนว่าสภาพของคนผู้นี้ผิดปกติ มีอันใดไม่ถูกต้องนั่นเป็นพี่ลู่เป็นพี่เย่เซิงคิดไม่ถึงว่าเขาแข็งแกร่งไร้กาจปานนี้เขาจะต้องมาช่วยข้าแน่ซ่งเจิ้นกัวฮึกเหิมรีบอธิบาย ท่านดูดีๆจวินเอ๋อลดเสียงเตือน ซ่งเจิ้นกัวงุนงงหันขวับไปจึงค่อยพบว่าสภาพของลู่เซิงไม่ถูกต้องอยู่บ้าง คิกคิกเงาร่างสตรีพลันลอยถอยหลังเปลวเพลิงสีเขียวหลายกลุ่มพุ่งมาหาลู่เซิงจากสองฟากเหมือนกับเป็นศีรษะคน เพลิงสีเขียวหลายสิบกลุ่มปกคลุมมุมที่หลบได้ของเขาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ วิชาทมิฬพิฆาตถูกกระตุ้นสุดกำลังในใจลู่เซิงล้วนเป็นความบ้าคลั่งโหดเหี้ยมดาบสั้นบนมือสั่นอย่างรุนแรงปราณภายในจำนวนมากรวมกันไหลเข้าสู่แขนขวาสะบัดคมดาบไปเบื้องหน้า โฮก เสียงเสือใหญ่คำราม ประกายดาบสีเงินถึงกับกลายเป็นแสงสีเงินที่เหมือนกับขวานยักษ์ย้ายปะทะซึ่งหน้าเข้ากับเพลิงสีเขียวที่ลอยเข้ามา โปโปโป เสียงที่เหมือนฟองอากาศถูกเจาะแตกดังติดต่อกันเพลิงสีเขียวจำนวนมหาศาลถูกกระแทกกระจายออกตกใส่รอบๆไม่ทันไรก็ไม่โคมไฟแดงที่แขวนอยู่ไฟลามไปตามพรมและผนังลุกลามออกมา ยอดฝีมือในยุทธภพหรือฝึกฝนทั้งกำลังภายในกำลังภายนอกใช่หรือไม่มีความสามารถดีสตรีนางนั้นหัวเราะเสียงแหลมร่างลอยพลิ้วแผ่วสะบัดมือออกมา ทันใดนั้นลูกกลมสีดำแถวหนึ่งก็ลอยเข้ามาจากด้านในรูใหญ่บนกำแพงของห้องที่ถูกทำลายลูกกลมหลายสิบก้อนฉวยโอกาสพุ่งใส่ตอนลู่เซิงรับมือไม่ทัน บารมีพยัคฆ์ลู่เซิงสองมือกำดาบร่างกายใหญ่โตกับดาบที่สั้นเล็กกลายเป็นขั้วตรงข้ามที่ชัดเจนแต่ว่าดาบสั้นเล่มนั้นกลับสั่นด้วยความเร็วสูง ยิ่งมายิ่งสว่างยิ่งมายิ่งแยงตาพร้อมกับแสงสะท้อนของเปลวเพลิง ฟู่ กระแสลมราวเสือใหญ่พัดขึ้นมาลู่เซิงโถมเข้าไปพลังระเบิดขึ้นในระยะเวลาสั้นๆถึงขั้นสูงกว่าความเร็วที่ก่อนหน้าไล่ฆ่าคนเสื้อขาวผู้นั้น เงาร่างของเขาหลบหลีกติดต่อกันถึงกับหลบลูกกลมทั้งหมดได้โดยสมบูรณ์แบบจากนั้นก็ฟันดาบหนึ่งใส่ลำคอสตรีนางนั้นราวฟ้าผ่าไม่ทันปิดหู ฉูด ศีรษะลอยขึ้นลู่เซิงพลิกมือฟันกลับอีกดาบ ฉูด สตรีกระโปรงขาวถูกฟันเอียงกลายเป็นสองส่วนส่งเสียงกรีดร้องแสบแก้วหู ไฟยิ่งมายิ่งลุกโหมไม่ทันไรคานห้องก็ถูกเผาหักถล่มลงมาโครมคราม หลังลู่เซิงลงมือสุดกำลังเรี่ยวแรงยังไม่กลับมาจึงโดนคานทับไฟรอบๆม้วนเข้าหาเขาเหมือนกับมีชีวิตพริบตาเดียวก็ไม่เห็นคนแล้ว ลู่เซิง ยามนี้ซ่งเจิ้นกัวกับจวินเอ๋อค่อยพุ่งออกมาจากมุมห้องหมายช่วยเหลือเขาแต่ไม่ทันแล้ว คานตกลงมาโดนศีรษะลู่เซิงพอดีไฟม้วนเขาเข้าไปในพริบตาไม่เห็นเงาคนอีก รีบไปจวินเอ๋อจับซ่งเจิ้นกัวไว้แน่น เย่เวิงพี่ลู่ซ่งเจิ้นกัวตะโกน พวกท่านยังคงเป็นห่วงตัวเองดีกว่า สตรีอาภรณ์ขาวก่อนหน้านี้ถึงกับโผล่มาอีกครั้งร่างนางสมบูรณ์ไม่บุบสลายลอยพลิ้วอยู่ด้านบนเปลวเพลิงในห้องดวงตาใต้ผมจ้องมองคนทั้งสองอย่างชั่วร้าย พวกซ่งเจิ้นกัวรีบวิ่งออกไปจากประตูไม่กล้าหันมามอง เพราะข้าข้าทำร้ายพี่ลู่ซ่งเจิ้นกัวน้ำตาคลอโศกเศร้าเหลือแสน หนีออกไปก่อนค่อยว่ากันเจวินเอ๋อกล่าวอย่างแน่วแน่ ฟิว สตรีอาภรณ์ขาวเบื้องหลังลอยออกมาอย่างรวดเร็วไล่ตามทั้งสองไป คิดหนีหรือนางร้องเสียงแหลม โฮก ตอนนี้เองในเพลิงโหมด้านหลังสตรีแว่วเสียงคำรามดังมาเงาคนกำยำที่ยังลุกไม่สายหนึ่งดันคานออกกระโจนออกมาจากเปลวเพลิง ประกายไฟจำนวนมากกระจายออกมือใหญ่ข้างหนึ่งคว้านางจากกองเพลิง เจ้าสตรีอาภรณ์ขาวหันกลับอย่างตระหนก กลับเห็นลู่เซิงพุ่งออกมาประกายดาบม้วนเปลวเพลิงเหมือนกับพัดคลื่นบุปผาสีแดงขนาดยักษ์ย้ายฟันจากศีรษะนางลงไป ฉัว นางถูกแยกหนึ่งเป็นสองโดนลู่เซิ่งผ่าเป็นสองส่วนอีกครั้ง แต่ร่างกายของนางที่ถูกฟันเป็นสองส่วนถึงกับหลอมรวมกันอย่างรวดเร็วกลับคืนเป็นปกติกลางอากาศอีกด้านหนึ่ง แค่คนธรรมดากลับกล้านางกรีดร้องผมดำพลิกบิดไปมาซ้อนสองมือทำท่ามือประหลาดกระโปรงขาวรอบๆพลันกลายเป็นผ้าสีขาวหลายผืนลอยม้วนหาลู่เซิง ไปตายสภาพต่วนขาวหลายผืนพุ่งลงมาทุกผืนต่างแหวกอากาศส่งเสียงหวีดหวิวแหลมคม ลู่เซิงสองตาแดงฉานเสื้อผ้าทั้งตัวติดไฟยังไม่ดับบางที่ยังปรากฏควันขาว วิชาทมิฬพิฆาตถูกใช้ติดต่อกันทำให้เขาฟื้นคืนสติส่วนหนึ่งได้ พอสัมผัสได้ว่าร่างกายตัวเองสั่งสมอาการบาดเจ็บอย่างใหญ่หลวงลู่เซิงก็เร่งความเร็วโคจรวิชาพยัคฆ์ดำกระเรียนหยกในร่างวิชาพยัคฆ์ดำกระเรียนหยกที่ไร้กาจขึ้นมีพลังฟื้นตัวแข็งแกร่งยิ่งไม่ทันไรก็รู้สึกได้ว่าความร้อนลวกในร่างกายเบาลงมาก แต่ว่าพอเปลี่ยนปราณภายในวิชาพยัคฆ์ดำกระเรียนหยกกับวิชาทมิฬพิฆาตก็โคจรด้วยความเร็วสูงพร้อมกันลู่เซิงพลันรู้สึกว่าในร่างเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดาบางอย่าง ไอร้อนสองสายหมุนวนในร่างพร้อมกันสายหนึ่งบ้าคลั่งสายหนึ่งสงบนิ่ง เขาถือดาบจ้องมองสตรีกลางอากาศเขม็งในใจบังเกิดความรู้สึกแปลกประหลาดอย่างหนึ่งในทันที ปราณภายในสองสายแยกออกซ้ายขวาไหลสู่แขนข้างซ้ายข้างขวาจากนั้นรวมตัวพันพัวบนดาบสั้นที่สองมือจับแน่นกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และเหี้ยมเกรียม ร่างกายของลู่เซิงยืดขึ้นเล็กน้อยตามพลังงานสายนี้ ภาพจินตนาการพยัคฆ์ดำกับกระเรียนเซียนหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเกิดขึ้นในห้วงสมองของเขาอย่างฉับพลันหมุนวนพัวพันกัน โชคมาถึงหัวสมองลั่นฉิวพริบตานั้นดาบสั้นในมือลู่เซิงสาดประกายแสงสีแดงกลุ่มหนึ่งออกมา โฮกแกวก เหมือนกับเสียงร้องก้องสูงของเสือและกระเรียนซ้อนกันพุ่งขึ้นฟ้า ขณะเสือคำรามกระเรียนร้องลู่เซิงกระโดดขึ้นประกายดาบแทงใส่ร่างของสตรีผู้นั้น ตาย เปรี้ยง ครั้งนี้พลังอันมหาศาลไม่ได้ทำให้สตรีผู้นั้นถูกฟันเป็นสองส่วนแต่ว่าร่างกายกลับระเบิดตูมกลายเป็นชิ้นส่วนมากมายพอสะเก็ดไฟกระเด็นใส่ชิ้นส่วนก็ลุกไม่ตกลงสู่กองเพลิงไม่มีเสียงอีก โครม ลู่เซิงตกลงพื้นอย่างหนักหน่วงจนเรือสำราญสั่นสะเทือนหอบหายใจอย่างรุนแรงพักหนึ่งก็ค่อยๆยืนขึ้นก้มตัวเก็บปิ่นหยกม่วงแท่งขึ้นจากดาดฟ้าเรือนี้เป็นสิ่งของเพียงหนึ่งเดียวที่เหลือจากสตรีนางนั้น พี่ซ่งดูเหมือนโชคสิเนหาของท่านไม่ตื้นเขินไม่เป็นอะไรสักนิดเดียวลู่เซิงเห็นพวกซ่งเจิ้นกัวบนดาดฟ้าเรือก็ฉีกยิ้มเผยฟันขาวราวหิมะ พี่พี่ลู่หรือซ่งเจิ้นกัวเห็นภาพของศึกใหญ่เมื่อครู่ทั้งหมดสงสัยอยู่บ้างว่าพี่น้องสหายที่เพิ่งคบกันผู้นี้เป็นมนุษย์หรือไม่ ไปหาพี่เฉินเถอะพวกเราควรลงเรือได้แล้วหากสายไปก็ไปไม่ได้แล้วลู่เซิงยกมือขึ้นเห็นเสื้อบนร่างตัวเองถูกเผาเกรียมจนติดผิวดีที่เป็นเพราะวิชาทมิฬพิฆาตเขาจึงกันไฟได้ดียิ่งการเคลื่อนไหวตอนต่อสู้ที่ดูเดือดเมื่อก่อนหน้ารุนแรงและรวดเร็วเกินไปไฟบนร่างไม่ได้ลุกไม่ต่อเป็นวัฏจักรอันเลวร้าย ดังนั้นแผลไฟไม่จึงมีไม่มาก ผีผีหญิงตนนั้นตายไปแล้วหรือซ่งเจิ้นกัวถามอย่างงุนงง ไม่รู้แต่สมควรตายแล้วลู่เซิงสั่นศีรษะมองไปยังเสี่ยวจวิน เสี่ยวจวินยิ้มยิ้มเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนและซาบซึ้ง ทั้งสามคนช่วยกันหาเฉินเจียวหลงที่สิ้นสติเจอที่มุมหนึ่งของเรืออย่างรวดเร็วซ่งเจิ้นกัวแบกเขาทั้งสี่คนลงไปบนท่าเรือเพิ่งลงจากเรือเรือสำราญด้านหลังพริบตาเดียวก็ถูกเผาเป็นเรือเพลิงเปลวไฟเห็นได้ชัดเจนบนแม่น้ำไม้สน สิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจคือตอนนี้พวกเขาค่อยพบว่าสถานที่ที่ตัวเองอยู่ไม่ใช่บนแม่น้ำข้างเมืองเลียบคีรีหากเป็นริมแม่น้ำนอกชานเมืองแห่งหนึ่ง ทั้งสี่คนขึ้นฝั่งมองดูรอบๆถึงกับไม่เห็นร่องรอยผู้คนอยู่อาศัยแม้แต่น้อยเห็นป่าที่พุ่มหญ้างอกเงยแห่งหนึ่ง ลู่เซิงเจอเสื้อนอกของซ่งเจิ้นกัวก็เลยเปลี่ยนเสื้อ หลังจากเสื้อผ้าบนตัวเขาฉีกขาดผิวหนังส่วนหนึ่งเป็นแผลไฟไม่ส่วนใหญ่เพียงถูกลวกจนดำผมเผ้าหนวดเคราเส้นขนล้วนถูกเผาจนหมดสิ้นคนกลายเป็นไข่ไก่เกลี้ยงเกลา มองดูเรือสำราญกลางเพลิงโหมค่อยๆจมลงแม่น้ำหายสาบสูญอย่างช้าๆลู่เซิงมองจวินเอ๋อซ่งเจิ้นกัวเวลานี้มองจวินเอ๋อเช่นกันพวกเขาต่างต้องการคำอธิบายคำอธิบายที่มีแต่เสี่ยวจวินที่รู้ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวใดกันแน่จวินเอ๋อเห็นสายตาของทั้งสองก็ก้มหน้าเม้มปากเงียบเสียง พวกท่านอย่ามองข้าเรื่องเรือสำราญข้าเองก็รู้ไม่มากสิ่งที่ข้ารู้เพียงหนึ่งเดียวก็คือพวกเราไม่ใช่เรือสำราญทั่วไปด้านบนมีคนที่ลี้ลับไร้กาจยิ่งคนหนึ่งเรือสำราญบนแม่น้ำไม้สนส่วนใหญ่เป็นเขาควบคุมและเรือสำราญของพวกเราก็เป็นของเขาในนาม สตรีนางนั้นเป็นหัวหน้าเรือที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดเพียงแต่ข้าไม่เคยทราบว่านาง นางถึงกับจวินเอ๋อสายหน้าแผ่วเบาถอนใจคำหนึ่ง กลับไปก่อนค่อยว่ากันเถอะลู่เซิงมองแม่น้ำที่ว่างเปล่าใครทราบบ้างว่าที่นี่เป็นที่ไหน ข้าน่าจะรู้ซ่งเจิ้นกัวยิ้มคืนถ้าข้าเดาไม่ผิดที่นี่สมควรเป็นเส้นทางล่องแม่น้ำด้านใต้ของแม่น้ำไม้สนที่อยู่ด้านนอกเมืองเลียบคีรีห่างจากเมืองเลียบคีรีสิบกว่าลี้ได้พวกเราขอแค่เดินขึ้นไปตามแม่น้ำก็พอ เขามองลู่เซิงที่ทั่วร่างดำเกรียมยื่นมือบังจวินเอ๋อพลันโค้งตัวต่ำให้ลู่เซิง ครั้งนี้ข้ากลับทำร้ายเยเวิงและเจียวหลงเพื่อเรื่องของข้ากับจวินเอ๋อเกือบดึงพวกท่านสองคนเข้ามาด้วย เรื่องนี้เกรงว่าจะยังไม่จบลู่เซิงกลับส่ายหน้าน้อยๆให้เขา ซ่งเจิ้นกัวงุนงงพลันมองเห็นสายตาของลู่เซิงอยู่บนตัวจวินเอ๋อข้างกายตัวเอง เขารีบหันไปมองจวินเอ๋อกลับพบอย่างตื่นตระหนกว่าร่างกายที่เดิมคงอยู่ของนางกำลังกลายเป็นกึ่งโปร่งแสงอย่างช้าๆ